มาแล้วครับผมสำหรับอัปเดตฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมไม่ได้มีฉลามใหม่อะไรเลยครับผม มีแค่กิจกรรมง่อยๆเข้ามาครับผมนี่ อันที่จริงมันเข้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมแต่ที่ผมอ่านวันที่ยี่สิบแปด คือลืมไงลืม ลืมว่ามันอัปเดต ซึ่งของที่จะได้ก็มีโอ้ทองห้าพันไม่ได้จะเป็นเท่าไหร่ เพชรห้าเม็ดโว้เพชรสิบเม็ดโอ้ my god แล้วก็มีเออฮะ ตัวบ้าอะไรเนี่ย ซึ่งก็ไม่ได้มีฉลามใหม่อย่างที่ผมคิดเลยไม่ได้มีฉลามแต่ไม่เป็นไรครับผม มีกิจกรรมก็ก็ดีแต่อยากให้มีฉลามใหม่ก็ก็ดีเนาะ <laughs> แล้วพอผมดูมันก็ไม่มีร่าง อี โว ของตัวอะไรเลย เนี่ยตัว อี โว ไม่มีเพิ่มนะผม ไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นกิจกรรมกันดีกว่าครับผมกดที่ go โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้คือเราต้องช่วยนางเงือกเหรอ อ๋อฮะเรากินนางเงือก เนี่ยเรากินนางเงือกอ๋ออมไว้ในปากหรือเปล่าให้อมไว้ในปากครับผมหรือเปล่านะ อ๋อหรือว่านี่คือนางเงือกผู้ชั่วร้าย จากโปสเตอร์เกมแล้วมันมีนางเงือกดีกับนางเงือกร้ายประมาณนั้นนะ โอ้ยเรายังมีปลากระเบนเป็นเพื่อนครับผม น่าจะเป็นทะเลเดียวกับที่เราช่วยปลากระเบนนะ อ่าสำเร็จ ไข่วะเนี่ย แล้วเราก็ไปทางนี้ เฮ้ยกิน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  มามาแล้วโอ้ยมาถึงแล้วหวัดดี อ่าแล้วก็เราก็ไปฝั่งนู้นอันนี้คือมารับตัวเหรอรับตัวเจ้าหญิง ปึ๊บเฟียวเอ้ย โอเค อะไรอ่ะ คือให้กินเหมือนเดิมเลยครับผม อ่าเราได้เหรียญฮาโลวีนมาไปแลกเป็นเงินได้หนึ่งร้อยก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมเปิดอันติสายฟ้า คืออันนี้เราต้องทำยังไงอ่ะเราเราต้องกินนางเงือกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเจอเหรียญเจอเหรียญนี่ไง เออเหมือนว่าเราจะกินนางเงือกแล้วแต้มไอ้ข้างล่างนี้จะเพิ่มนะ เดี๋ยวเราตามหานางเงือกที่จะเอาไว้ซอยจูกันดีกว่านี่ไง มานี่ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกับทั้งปลากระเบนแล้วก็นางเงือกแล้วนะ <laughs> มามากินกินกิน เอออยู่ไหนมั่งวันเนี้ย อ๋อนี่ไงกินเฮ้ยใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วโอ้แต่เกตบูทอุ้ยเกตบูทเต็มอีกแล้ว ยิ่งเรากินเราโอ๊ยโอ๊ยเก็บเหรียญก่อน นี่สำคัญสำคัญเอาไว้แลกเป็นเงินได้ เอออยู่ไหนอีกเนี่ยอ่านี่ไงเฮ้ยเหลือแค่กินอีกแค่ ต้องเรียกว่าตัวหรือคนวะ <laughs> นางเงือกนะงั้นเรียกว่าคนแล้วกันต้องกินอีกหนึ่งคน เหมือนว่าจะถูกไล่คำสาปโดยไอ้หมอผี ที่ผมบอกว่าจะเป็นฉลามใหม่ไม่ใช่ครับผมมันคือหมอผีผู้ชั่วร้าย ที่ผมแปะในชุมชนก็มีแค่ไม่กี่คนหรอกที่เห็นนะอืม อือเจ้า เฮ้ยแล้วอือหือขาดอีกแค่คนเดียวเอ้ยอยู่ไหนฉันซอยจุเธอเอ้ย หาใครวะเนี่ย โอ้ย เราต้องไปที่ฐานมันเหรอ ไปไปเราฉลามตัวเก่งสุดในเกมอยู่แล้วเรากลัวร้อยไฟ หลวม เฮ้ยนี่มันไงแน่ ฮะ ฮะ อ้าวอุตส่าห์บิ้วมาลุ้นระทึก โอ้โหโดนจิ้มทีเดียว <laughs> เอาหัวม่งทีเดียวอ้าว โอ้ฮะคือคืออะไรนี่คือคือคือต้องการอะไรนี่ คืออันนั้นคือบอสใช่ไหม เออเดี๋ยวต่อไปผมจะต้องเอาตัวที่แบบง่อยๆหน่อยมาแล้วเนี่ย คือมัน <laughs> เดี๋ยวมันจะสบายเกินเดี๋ยวโอ้ย อะไรวะเนี่ยอุตส่าห์บิ้วมาอู้ แบบบิ้วอย่างเงี้ยอุ้ยกำลังไปแล้วครับกำลังจะไปต่อสู้อย่างดุเดือดเรียบร้อยโดนจิ้มทีเดียวหายอะไรวะเนี่ย อุ้ยดงแมงกะพรุนปะเออแมงกะพรุนแมงกะพรุนปรังปิงปรัง เฮ้ยมีทางลงอีกอ่าสำเร็จ โอเคพาเธอไปส่งบ้านเฟียว ไปอึดมุดเออ จะถึงแล้วครับระเบิด โอ้เข้าโกรัสแล้ว มันก็เป็นอะไรที่ดีนะเราจะได้กดบูทอยู่ตลอดเวลาได้ โอ้เราอยู่สุดเธออยู่สุดขอบแมปเลยล้อมนี่เก็บมาพาไปส่งบ้านแสนรักบ้านของข้า ฉลามเราก็เป็นคนดีนะเนี่ย โอเคแล้วไงต่อ ก็คือวนไปเรื่อยๆใช่ไหม คือให้กินตัวที่โดนไล่คำสาปเสร็จแล้วเราก็เอาตัวดีกลับส่งบ้านแล้วก็ไปกินตัวโดนไล่คำสาปใหม่แล้วก็วนไปเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยนะ มันสนุกเหรอ ฮะคิดว่าผู้เล่นจะสนุกอย่างนั้นเหรอ ไม่มีฉลามใหม่ฉันไม่สนุกด้วยหรอกนะ เออแล้วเราสามารถซื้อตัวนางเงือกได้ด้วยครับผมด้วยเงินจริงของเราโอ้ยัดตังค์แล้วกลายเป็นเพื่อนโลกจริงชัดๆ โอเค กว่าจะเก็บเสร็จ โอ้ย โอเค ไป กว่าจะหานางเงือกเจอ โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มา จะให้สู้หรือว่ายังไง จะหมัดจะมวยก็อะไรก็เข้ามาเถอะ เควิน โอ้ย เรือดำน้ำนี่ อย่าจุ้นดิ นี่ มัดจิ้ม เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะ สนามพลัง โอ้ เราได้เจอกับตัวที่สู้สูสีกับเรา ไอ้นี่ก็ยุ่งจังเลย จิ้ม อ่ะ อ้าว อ้าว โดนสาปเหรอ ฮะ เอ้า นี่คือจบแล้วเหรอ คือ คือมันไม่มีภารกิจอะไรขึ้นตรงหลอดโกลัสแล้วเหรอ ฮะ วัด อะไรวะ คือยังไงเนี่ย คือตอนจบคุณแม่ตัว คุณแม่แสนดีที่ให้ภารกิจเราตั้งแต่ต้น คือวายร้ายแล้วเรา แล้วเราไปจัดการ เอ่อ ฮะ แล้วทำไมตัวแดงขนาดนี้นะ เอ่อ ฮะ ถ้า ถ้า ถ้าอ่านเนื้อเรื่องออกมันอาจจะสนุก แต่ผมอ่านไม่ออกไง มันก็เลยไม่สนุก เออ ก็น่าจะมีแค่นี้นะผม ก็เหมือนกับการช่วยปลากระเบนเลยครับผม เหมือนเป๊ะ เปลี่ยน เปลี่ยนจากปลากระเบนให้กลายเป็นนางเงือก แล้วก็เปลี่ยนจาก เฮ้ย เปลี่ยนบอสจากไอ้คนล่าปลากระเบนให้กลายมาเป็นอะไรวะ แม่มดผู้ชั่วร้าย โอเค Genius Genius มา โอ้ รับของ โอ้ ทองห้าพัน โอ้ โอ้ เพชร โอ้ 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 อะฮะ ว้าว เรามาแลกเหรียญกันดีกว่านะผม ไออันที่สามเนี่ย สีเหลืองอันนี้เหลืออีกสอง สีฟ้าครบ สีม่วงครบ ขาดแค่สีเหลืองสอง สองเหรียญที่ผมยังหาไม่เจอ เรามาดูไอ้เจ้า เอ่อ ลูกฉลาม แต่คราวนี้เป็นปลาหมึกนะผม หน้าตาก็จะมุ้งมิ้งประมาณนี้เลย ซึ่งก็บวกสแตทอะไรให้เราไม่รู้นะผม โง่ภาษาอังกฤษตกภาษาอังกฤษ แล้วก็ถ้าใครอยากได้นางเงือกมาเป็นพรรคพวกเดี๋ยวผมนี่เลยครับผม เจ็ดสิบเก้าบาท รับไปเลยเพชรห้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันเหลือแค่สิบสามชั่วโมงแล้วนี่หว่า กับทองห้าพันครับผม คลิปนี้ลงไปปุ๊บก็ ก็น่าจะออกแล้วล่ะ ซึ่งก็มีประมาณนี้นะผมกิจกรรมของวันฮาโลวีนไม่รู้ว่าคริสต์มาส คริสต์มาสอยากให้มีตัวใหม่เข้ามาเป็นซานต้าแบบยิงยิงของตุ้มตุ้มเลย <laughs> โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ชมกดติดตาม and แชร์ด้วยนะผมถ้าไม่ชอบเลยก็ไม่ต้องกดไลค์ซีนมดูเฉยก็คอมครับแต่คลิปนี้บ๊ายบายครับบาย